ไปกูไปแล้วไม่อยู่แล้ว คำเตือนช่องนี้นะผมมีการใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างหยาบคายนะครับผมในบางเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีเนี่ยควรได้รับคำแนะนำนะครับตอนนี้นะครับผมช่องของ Banpratou เนี่ยมีระบบ Discord แล้วนะครับผมใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้ที่ใต้ล่าง description นี้เลยนะครับผมโอเคงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยงั้นเราไปเริ่มดูคลิปเลยดีกว่านะครับผมรับชมคลิปให้สนุกครับนะทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมปสปีดบำเพ็ญ
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปีดแบบแบบ <laughs> เอ้ยเปิดนิดนึงก็ได้มั้งมันจะเงียบไปเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อ่าสักหน่อย โอเคนะเสียงเบาอีกนะ <laughs> คุณเอ้ยเอ้ยเอามอไซค์กันมาจากไหนกันวะ เอ้ยนี่ไงอ้าวมอไซค์กูซ้อนเลย <laughs> นี่คือสภาพกูซ้อนเหรอเฮ้ยโอ้โหคนนี้คนนี้นี่อะไรเนี่ยโอ้แม่งซูซูกิว่ะยัดเคอย่างเอาเอ้ยอยากอยากมีมอไซค์แล้วก่อนทำไงวะ เอ้ยรถกูมันต้องเป็นเวฟสีน้ำเงินดีวะเวฟสีน้ำเงินกูอยู่ไหนวะเออ เอ้ยกูมาแล้วเฮียเอาไปเลยเอาไปไงวะ ไปไงวะไปไงอะ เฮ้ยนี่ไงอ้าวคุณมีพร้อมไหมอ่ะไปกับพี่อ่ะเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเอ้ยมาแข่งว่าน้องแข่งว่าน้องแข่งว่า เนี่ยอยู่หลังเส้นเนี้ยเอาเปล่ามีคนแข่งว่าน้องแข่งว่าน้องแข่งว่าน้องแข่งเปล่าแข่งเปล่าเออซอยจูมาแล้วซอยจูรถอะไรวะ ซอยจูมือแล้วรถที่มันดีๆแบบนี้ไม่ได้เหรอเออแข่งว่าน้องแข่งว่าน้องมาเปล่ามาเปล่าบอกเลยกูคนได้เปรียบมันถ้าเกิดกูแบบกูเริ่มนับถ้าเกิดกูถ้าเกิดกูพิมพ์มาได้อยู่เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาล่ะหนึ่งสอง สามกูไปแล้วเอาแล้วกูไปเอาไปไปเดี๋ยวไปมันเอามันไม่ไปทำไมเครื่องไม่ไปอะเครื่อง เครื่องไม่ไป เอ้ยพี่ซ้อมซอยจูดีกว่าซอยจู เออเขาไปแล้วอะรถมันไม่ได้ขี้เลยคนขับไม่ขับไม่เป็นนี่เฮียไม่ใช่อะไรเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูไปแล้วโอ้โหเกียร์หนึ่งเกียร์สองโอ้โหเกียร์สามโอ้โหกูเร็วมากกูเร็วมาก เฮ้ยสูงสุดเกียร์สี่เฮ้ยข้างหลังมันมีคนตามมาข้างหลังมันมีคนตามมาแม่งเข้ามาอีกเลยเลยว่ะใครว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 ะมาแล้ววะมาแล้ววะเย้ ใครวะ เบรกเบรก กดโฮค้างโอเคมาทุกคนพร้อมยังไงตอน วัดกันไปเลยที่รถใครแม่งเก่าเกมเหมือนกัน อะไรผ่านหน้าไปวะเอาไงผมผมจะเริ่มแล้วนะผมผมจะไปก่อนนะไลฟ์ผมมัน delay เนาะแต่ delay เอ้ยมีคนพิมพ์ว่ามีคนพิมพ์มีคนพิมพ์มีคนพิมพ์เตรียมตัวเข้าเกียร์เข้าเกียร์สาม สองไปกูไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยเกียร์สองกูไปแล้ว เฮ้ยมันเข้าเกียร์แล้ว แซงกูไปแล้ว เฮ้ยเกียร์สี่กูไป เฮ้ยเบรกรอนิดนึงเบรกรอหน่อย ไปกันแล้วแม่งเครื่องแรง เฮ้ยใครรถล้มวะ ไอ้กูเบรกรอเออ ไปแล้วหนึ่งคนเฮ้ยคุณมีแซงกูไปแล้ว สอชูบอกคุณเน้นตำนานด้วยกูไปด้วยกัน รถแม่งแบบ โอ้ยพี่แล้วผมแรงได้แค่นี้พี่โอ้โหน้อง เอ้ยหลังหลังมีมาหลังมีมามาแล้ววะใครวะใครวะเป็นเครื่องชาร์จวะเบรกรอเลยใครวะ ใครอะ เอาเป็นคันไหนวะคันนี้ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยซอยจุเฮ้ยเฮ้ยเท่พร้อมมาครับพร้อมมาครับพร้อมมาครับเอามาครับเอามาครับเฮ้ยมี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  มีมีมีวะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่พิมพ์อ่ะเอ้ามึงไปเลยเหรอเอาไปก็ไปดิ อ้าวกูไปแล้ว ไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ยเชียร์กูทิ้งท้ายกูทิ้งท้ายชิบหายแล้วทำไมกูไม่เห็นใครเลยวะแม่งอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยเฮ้ยไม่มีใครรอกูเลยเหรอเฮ้ยรู้แล้วทำไงให้ไปถึงก่อนมัน เอ้ยโหดูดิโอ้ที่หนึ่งเนี่ยพี่ที่หนึ่ง โอ้ประชาจังวะ ไปแล้ว เฮ้ยซอจุในที่สามมารู้ป่ะพี่คนแรกไอ้น้อง เอ้ยตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะว่าแต่มันเล่นยังไงวะทุกคนอันนี้เป็นด่านหรือเปล่าเอ๊ะสามสองหนึ่งกูเลือกเลย โอเคมาอันนี้คือผมน่าจะเป็นคนอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมเป็นนายอำเภอผมเป็นนาย <laughs> เป็นกับซอยจุเฮ้ยอะไรนี่คืออะไรอ๋อ เฮ้ยไม่ยากหรอกพวกเนี้ยผมรู้ผมรู้อยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยดีหรือเปล่า ใช่เหรอปกติมันยืนนิ่งอย่างนี้ได้เลยเหรอยืนนิ่งกันไปเปล่าฮะโซแซดโซแซดจะมันเนียนแบบนี้มันใช่เหรอเอ้ย ใช่หรือเปล่า <laughs> เฮ้ย what what เอ้ยเอ้ยนะนะนะเหมือนเหมือนเหมือนเจอเหมือนเจอ เหมือนเจอ อันน่าตัวนี้อัปป่า <laughs> เฮ้ยเอาใช่เฉยเลย <laughs> ใช่เฉยเลย อ้าวเอ๊ะเอ๊ะไอ้นี่วิ่งมามันปกติมันวิ่งอย่างนี้เลยเหรอ มันวิ่งได้หยุดอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งจัดการคุณเลียวไปโหแล้วมีตัวละครโคตรหลายตัว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 มันมีคนเนียนมันมีคนเนียนมันมีคนเนียนอันนั้นนั่นน่าคุณมี คุณพลาดแล้วผมบอกเลยคุณพลาดแล้วอันแน่มีการเดินหยุดเหรอเดิน หยุดเหรอ <laughs> เอ้ยไอ้น้องเก็บไปได้สองศพแล้ว <laughs> เอ้ยแบบนี้สนุกว่ะ กูสอนจนกูตายไม่รู้ไม่รู้ อันแน่ อันแน่ทำเดินมาเป็นแบบมาดูแต่ว่าตามจริงแล้วอันแน่อันแน่ <laughs> ไม่ใช่ชิบหายเฮ้ยมันก็ซ่อมมาได้หลายตัวนี่หว่าอ้าวซ่อมเสร็จแล้วนิ่งเลยนะซ่อมเสร็จแล้วไม่เดินหรอไม่เดินแบบนี้ ยังไม่ใช่ เฮ้ย มันเสร็จอะไรกันวะ เฮ้ย อ้าวไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน เฮ้ยเหลือเนี่ยเหลือเนี่ยเหลืออีกสองคนเนี่ยเหลืออีกสองคนเหลือปลาฉลามกับไอ้มีปีก <laughs> เราเราเหลือยิงได้แค่ครั้งเดียวนะสุดท้ายนี้ ไอ้เชี่ยเห็นปะ เฮ้ย what เฮ้ยอะไรอะ what อะไรฉลามฉลามอะไรฉลาม อะไรเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาเข้ามาดิฉลาม เอาอะไรวะ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยหนุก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 แบบนี้หนุกแบบนี้หนุกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเก็บสามครับเก็บสามครับ <laughs> เก็บสามครับเฮ้ยโอเคเราเป็นคนเดินว่ะอ่าอ่า <laughs> แล้วคือกูมาแล้วไงเขาบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดเลยมักจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดเลยเฮ้ยอันนี้คืออะไรเป็น quest ที่เราให้ต้องทำใช่ไหมมันคงจะไม่รู้ใช่เฮ้ย <laughs> อ่าฮะ เฮ้ยมึงเดินมึงมึงอย่ารู้ดิ มึงอย่าเดินเหมือนรู้ได้ไหม มึงเดินเหมือนมึงรู้ เหมือนมึงรู้มันกู มึง มีคนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะแต่มึงเห็นกูได้ไหมอ้าวเป็นไงพอพอไม่ได้เห็นกูดูแล้วแม่งยิงมั่วเลยใช่ไหมลีโอ เออ โซแซนก็ยิงมั่วเหมือนกันนี่หว่า โอ้โหตานี้ทั้งสามคนโหเราได้แค่สองคนเองเฮ้ยเอาเราเราเอาคนที่มีหัวใจดวงเดียวดีกว่าโซแซนนั่นแหละตัวหน้าเราเอาเออ อ้าวคุณมีเหลือหัวดวงเดียวแล้วว่ะ ไอ้ยังไงลีโอยิงไม่กล้ายิงเลยดิโอตอนนั้นของพี่ไม่เห็นจะลังเลเลย ของพี่นิดอ่ะ อ้าวเหลือคนเดียวแล้วเนี่ยยังไงอ่ะทีเนี้ยอ้าวใครวะมีคนมายังมีคนมายังเยอะ มาแล้วอ่าใครเป็นวะน่ะมีสองคนว่ะใครวะคนเป็นน่าจะเป็นเอ่อมี <laughs> มีคนคุโระแล้วก็คุณซอจุ ซอจุอย่าทำลายพี่เลยพี่ขอร้อง จะได้ว่าการเดินนี่คือเราต้องเดินที่ห่างฝูงจากประชาชนนะครับมันจะรู้ได้ไหมถ้าเกิดเราทำ quest ตรงเนี้ยไม่น่ารู้หรอกมั้ง เฮ้ยฮึบฮึบ เอออุ้ย อะไรวะ alert alert ในอีกสามสองหนึ่งคืออะไรวะอ่า เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะเอ้ยนั่งดูงี้ก็สนุกดีเหมือนกันนี่วะ เฮ้ย quest ต่อไปแล้วชิวๆครับสบายครับชิวๆฮะเรียกได้ว่า กูยังพูดไม่จบเลยซอยจุโอ้โหแล้วนัดแรกยิงพี่เลยอะ จิตใจทำด้วยอะไรวะ อ้าวเหลือใครนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะคนที่วิ่งอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นปะเห็นไหมวะวิ่งอยู่นะเอาดิเอาดิเอาดิโอ้ ยิงยิงยิงพลาดไปสามแล้วเออ เอ้ยไม่ใช่ซอจุเหลือดวงเดียวแล้วนะซอจุถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดพี่ในการได้ยิงพี่ทีหนึ่งโอเคไหมตอนนี้ทุกคนเหลือดวงเดียวกันหมดเลยคือถ้าเกิดยิงพลาดนี่คือจบเลยนะเดี๋ยวล่ะ นัดเลยเนี่ยตัวล่างอะยิงพี่ไปเลยให้โลกมันจดจำให้โลกมันรู้ลังเลวะ ยังลังเลอยู่อะ ไม่กล้าไปไหนกันนะความจริงที่เธอยังลังเลเอ้ยคุณมีอ่ะยิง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 